Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ
ผมปั๊ม Diamond Max ครับผม
วันนี้กลับมาเจอกับ sarms Series อีกครั้ง
แน่นอนนะฮะใส่เสื้อ Enhance มาด้วยวันนี้เอ้ย
นี่ Enchant นะครับ แบรนด์ใหม่ของพวกเรา
ครับผมก็คือตัวเนี้ยมันเป็นตัว SARM อีกหนึ่งตัวแล้วกัน แต่ว่าเป็นตัวที่หลายๆคนนะครับ
อืม
รู้จักกันดีอยู่แล้วนะ และเรียกร้องให้พวกเราทำนะครับ วันนี้เราก็เอาตัวนี้มาทำเลยแล้วกันนะ
ตัวนี้คือตัวอะไรครับ
LGD สี่ศูนย์สามสาม ครับผม
นี่ตัวนี้นะครับจริงๆ
ผม
ตัวนี้ผมเห็นพวก research หรือว่ามีไปต่างประเทศแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้
ครับ มันแทบจะเป็น SARM ตัวแรก ๆ เลยนะ ที่แบบว่าเหมือนกับว่ามีการทดลองค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับตัวนี้มันก็เลยเป็นตัวแรก
อ๋อ อ๋อ
ๆ ที่แบบคนรู้จักก็เลยนิยมกันนะฮะ
อ๋อ มันมาก่อนมันมาก่อน
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ใช่ มันเป็นรุ่นพี่ฮะมันเป็นรุ่นพี่มันมาก่อนเลยตัวแรก
โอเค เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวนี้ดีกว่าครับ LGD สี่ศูนย์สามสาม ว่า Benefit ของมันคืออะไร
นะฮะก็คือ LGD สี่ศูนย์สามสาม นะครับ มันคือ SARM อีกหนึ่งตัวนั่นแหละครับที่มันออกฤทธิ์ในการไปจับกับ
อ่าฮะ อืม
androgen receptor ก็เหมือน SARM ทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้มันเหมือนแบบได้รับการทดลองมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่าฮะ
เลยมันเลยจับได้ดีมากเลยนะฮะ
อืม
benefit ของมันเนี่ย มันก็คล้ายๆ อารมณ์ประมาณเหมือน nandrolone กลุ่ม nandrolone ครับผม
อืม
nandrolone ก็ออกมาแนวประมาณแบบเส้นเอ็นข้อต่อแข็งแรงกระดูกแข็งแรงนะครับ
เหมือนเหมือน Deca ด้วยปะ
อ่าประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่า จะให้พูดว่าเหมือนประมาณนั้นก็ได้ แต่ว่าตำราหรือใน book ต่างๆของเมืองนอกเขาบอกว่ามันเหมือนเทสโทสเตอโรน แต่ผมคิดว่าตามที่ผมทดลองใช้นะมันเหมือนพวก
อ่า
nandrolone หรือว่า Deca มากกว่านะฮะ
เออ เจ๋งดีว่ะ
มันจะออกแนวที่แบบว่าเอ้ยเรามีแรงมากขึ้น แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากเลยนะฮะ คือแบบพองๆฟูๆหน่อย
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็กล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็นแข็งแรง
อ่าฮะ
ฮะเหมือน nandrolone ทุกอย่างเลยฮะ นี่คือ benefit ของมันนะครับ ก็คือเวลาเรา take เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้ยกล้ามมันมาไวเว้ยฟูเว้ย แต่ว่าด้วยตัวมันนะครับไม่ใช่ยาที่แห้งเหมือนเหมือนพวก เอส โฟร์ หรือว่าพวก
อ่า
เอ ซี สองหกสอง
อ่าฮะ
มันก็เลยไม่ได้แบบโอ้ย hard
อ่า
เลือดเลือดยับขนาดนั้นนะฮะ
อ่าฮะ
มันก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบว่าเหมือนจะออกแนวฟูๆหน่อย ออกแนวแบบว่า bulk bulky bulky หน่อย
อ๋อ คนที่ชอบ คนที่ชอบแบบตัวนั้นหนา
ใช่
แน่นๆหมีหมีแบบ
ใช่
feel เหมือน Deca feel เหมือน nandrolone อะไรพวกเนี้ยก็คือตัวนี้เหมาะกับเขามาก
ครับผม เหมาะเลยแต่ว่ามันไม่บวมน้ำเหมือนพวก
อ๋อ
Deca นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า ไม่บวมน้ำแล้วสร้าง
อ่าฮะ
lean body mass ได้ดี แต่ว่ามันก็จะแนวฟูๆอ่ะ
อืม
มันไม่ได้แห้งซะทีเดียวนะครับ อ่า
อืม
เข้าใจถูกแล้วฮะก็มันคือ nandrolone ฝั่งฝั่งของ SARM นั่นเอง
อันนั้นก็คือ benefit ของมันแล้วคือหน้าที่ของมันที่พวกเราเปรียบเทียบว่ามันคล้ายกับอะไร
ครับผม
แล้วมาถามวิธีการใช้ดีกว่าตัวนี้
วิธีการใช้นะครับ ก็หนึ่งแคปซูลเนี่ยมันจะให้มา ห้า มิลลิกรัมนะครับ
อือฮึ
ก็คือที่เขาแนะนำเลยนะ ห้าถึงสิบ มิลลิกรัมนะครับถ้าเกิดว่าผู้หญิงก็ลองแค่
อืม
ห้า ก่อนนะครับ วันเว้นวันก็ได้แต่ผู้ชายเนี่ยอยากให้ลองเริ่มที่
อือฮึ
ห้า แล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเรายังรับไหว เรายังอยากไปต่อนะครับ มันมันยังไม่แรงพอนะครับ เราอยากให้ตัว
อืม
bulk bulk มากกว่านี้
อืม
เราก็อาจจะเพิ่มเป็น สอง เม็ดได้นะครับ แต่ สองเม็ดเนี่ยผมแนะนำว่าลองกินแยกกันก่อนนะครับ
อืม
อย่างเช่นเช้า หนึ่ง เม็ดหรือว่าตอนบ่ายอีก หนึ่ง เม็ดนะครับ อย่าเพิ่งเอา
อืม
สอง เม็ดกระแทกเข้าไปปุ้งตอนเช้าทีเดียว อ่าค่อยๆดูอาการมันก่อนนะครับ
อ๋อ
เพราะว่า side effect ของมันเนี่ยยังมีกรดฮอร์โมนอยู่แต่ว่าน้อยมาก
อืมแล้ว
คือเขาเขียนกำกับเลยว่าน้อยมากจริงๆ
น้อยมาก
น้อยมากครับ
โหโคตรดีเลยตัวนี้
ดังนั้นเวลาที่มันกดฮอร์โมนน้อยเนี่ยเขาก็เลยชอบเอาไป stack กับตัวอื่น
อ๋อ
เพื่อให้มันออก benefit ของมันได้มากขึ้นนะครับ
อืมแล้วอย่างเช่นมีคนถามว่าสามารถใช้ตัวเดียวได้ไหมหรือว่าต้องใช้ stack คู่กับตัวอื่นอันไหนมันจะเกิดคุณสมบัติที่มันดีกว่าเดิม
อ่า ครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราลองเดี่ยวๆเนี่ยประโยชน์ของมันคือเราได้รู้ว่าตัวยาของมันออกฤทธิ์ยังไงจริงๆ
อ่าฮะ
อ่า pure ๆไปเลย แต่ว่า
อ่า
ส่วนตัวผมยังแนะนำนะครับให้ไป stack นะครับ เพราะว่าไอตัว LGD สี่ศูนย์สามสาม นะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยมันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อกระดูกแข็งแรงแล้วนะมันยังเพิ่มความอึดด้วยนะครับ
อื
แต่ถ้าเกิดว่าช่วง
ม
diet นะครับ เราไป stack กับตัว จี ดับเบิลยู โอ้ยซ้อมมันอึดมาก
จี ดับเบิลยู อึดอยู่แล้ว
ใช่
เจอตัวนี้เข้าไปอีก
เจอตัวนี้อีกครับอึดมาก
ยิ่งซ้อมหนักขึ้น
ซ้อมหนักมากครับ
โอ้โห
รับรองเลยนะ หรือว่าตอนช่วง bulk นะครับ เราก็อาจจะไป stack กับพวกเอ่อ เอส ยี่สิบสาม อ่าตัวนี้อาจจะแรงไปนิดนึงนะครับ
อ่าอ่า
หรือว่าเราอาจจะ stack กับพวกเอ่อ วาย เค สิบเอ็ดเอ็ม
อ่าฮะ
เค หกเจ็ดเจ็ด นะครับจะได้กินได้เยอะขึ้นนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ตัวเราจะได้ bulk bulk ไวๆประมาณนั้นเลย
อืมประมาณนี้แล้วอย่างที่บอกไปว่าจริงๆอยากคุยเรื่องเอฟเฟกต์แหละแต่เมื่อกี้บอกว่ามีเอฟเฟกต์ที่น้อยมาก
ใช่ มันน้อยมาก คือมันแทบไม่กดฮอร์โมนเลยนะ กดน้อยมากนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราใช้ตัวนี้เราเราเราลากยาวได้นะครับ แล้วก็แต่ว่า
อืม
มันก็กดฮอร์โมนนิดหน่อย
อ่ะ
ผลของมันก็คือเวลาที่จบแล้วเนี่ยเรายังต้องทำ พี ซี ที อยู่นะครับ
อือฮึ
อ่าหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ้ยพี่จบแล้วชอบต้องทำ พี ซี ที ไหม ก็อยากให้ลองตรวจฮอร์โมนกันดูก่อนนะครับไม่ใช่แบบว่าหุย
อืม
ไม่รู้อะไรอะจบปุ๊บ พี ซี ที เลยเขาบอกกันมาว่าต้อง พี ซี ที ก็ พี ซี ที อย่างเดียว
อืม
มันต้องแล้วแต่บุคคลด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนนะเชต้าเราใช้อาจจะไม่กดฮอร์โมนเลยเลยเฮ้ยไม่ไม่กดอะไรเลย
อ่า
เราไปตรวจดู test มันก็ปกติดีนะ
อืมอืม อืม
เราก็ไม่ต้องทำ พี ซี ที
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตรวจแล้ว free test มันตกนะครับเราก็ทำ
อืม
พี ซี ที สักนิดนึงนะครับเพื่อให้ฮอร์โมนกลับมาเป็นปกตินะครับ
อืม แต่อย่างอย่างถามอ่ะอยากไปลองใช้แค่กระปุกสองกระปุกแล้วก็เลิกใช้แล้วต้อง พี ซี ที ไหม
ขึ้นอยู่กับรายบุคคลแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยครับ ก็ไปตรวจเลือดดูก่อนนะครับเพื่อความสบายใจ
อ่า อ่า อ่า
ตรวจ test อย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยถึงพันหนึ่งก็ไปดูก่อนนะครับ
อ่า อ่า
ก่อนที่จะไปเสียตังค์สี่สห้าพันไป พี ซี ที นะครับมั่นใจได้แล้วนะครับว่า test ของเรายังอยู่ในเกณฑ์ธรรมชาติ เราก็ไม่มีความจำเป็นต้อง พี ซี ที ก็ได้นะครับ หรือว่าผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ย ใช้ไปแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าอยาก safe safe อ่ะ ซื้อ Black Ox ไปนะครับ ของ Enhance เดี๋ยวให้เชต้าขึ้นรูปให้ดีกว่านะครับ
อ่า อืม
ว่า Black Ox นะครับ สั่ง Black Ox ไปไปกินนะครับ
อ่า
มันก็จะ boost test ของเรากลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วครับหรือ
อ่า ก็ไม่จำเป็นต้อง พี ซี ที เลย
ไม่จำเป็นต้อง พี ซี ที ฮะ
อืม แยกให้ออกก่อนนะครับว่า พี ซี ที ของ SARM กับ พี ซี ที ที่เป็น stack ที่แบบใช้สเตียรอยด์มันคนละอย่างกันนะ
ใช่ครับผม
คือถ้าอย่างนั้นคือเหมือนคนที่ พี ซี ที ที่แบบว่าเป็นใช้สเตียรอยด์แล้วแข่งมาเสร็จแล้วอยาก พี ซี ที อันนั้นมันใช้งบค่อนข้างเยอะ
เยอะจริง
เออซับซ้อนแล้วกับแล้วกล้ามก็จะหายไปเลยแต่ผมหมายถึงว่าถ้า
ๆ ใช่ใช่ใช่
พี ซี ที ของของ SARM พวกนี้คือเรายังสามารถใช้ได้ต่อแล้วก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากเลย
ตัว Black Ox นะครับ เป็นตัว boost เทสโทสเตอโรนแบบธรรมชาติ เราก็ boost test ขึ้นมาแค่นั้นก็จบง่ายมากหรือถ้าเกิดว่าเราไปเช็คแล้วว่ามันกดจริง
อืม อืม
ๆ นะครับ
อืม
เราอาจจะใช้แค่Clomid Nolvadex ธรรมดา
อ
ไม่ต้องข้ามขั้นไปถึง
ืม
เอช ซี จี นะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า
อืม
mini พี ซี ที อยู่ไม่ได้ถึงขนาด full พี ซี ที เต็มที่ขนาดนั้นนะ
อืมอืม อืม อืม เฮ้ย เดี๋ยวเราวิธีการทำ พี ซี ที ของ SARM แนะนำในคลิปต่อๆไปดีกว่าน้องๆที่แบบอยากลองใช้
ครับ
SARM แต่แบบบางทีใช้ไปแค่สองปุกแล้วก็แบบเออเลิกใช้แล้ว แล้วแบบกลัวว่าฮอร์โมนจะไม่กลับมาปกติ ก็อยาก พี ซี ที อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาทำแล้วกันตรงนั้น
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ
เออ
ขอกำลังใจกดไลค์หน่อยครับ กดคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆนะครับว่าเดี๋ยวผมกับเชต้านะ จะมาสอนวิธีการทำ พี ซี ที ของ SARM แล้วนะฮะ
อ่า
อ่าให้เป็นกำลังใจนิดนึงนะครับ เราจะได้รู้ว่ามีคนอยากดูหรือเปล่านะครับ
อ่า ลองคอมเมนต์มา ลองคอมเมนต์มาแต่จริงๆอ่ะผมผมไม่ผมไม่อยากแนะนำให้
เออ
พี ซี ที หรอก อยากให้ใช้ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะพัฒนากล้ามเนื้อไปได้เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ครับผมอันนี้ อันนี้คือพูดตามความรู้สึกของเราจริงๆ
อ่าพูดตามความรู้สึกจริงๆแต่
ประสบการณ์ของเรามันมาเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ก็อันนี้เป็นรีวิวของ LGD สี่ศูนย์สามสาม
ครับผม
ที่เรามารีวิวให้ฟังนะครับ หลายๆคนน่าจะอ่าน research มาแล้วแหละ แต่แบบไม่ได้ลงลึกเหมือนพวกเราเออ
ครับผมเราก็เอามาแจกแจงรายละเอียดให้เพื่อืนๆได้รู้กันนะครับ
และนี่จากผู้ใช้จริงๆ อ ม
ว่ามันมีอะไรบ้าง side effect เป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆจะได้ใช้ได้แบบว่ามีความรู้แล้วว่าปลอดภัยแล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะเลือกหาไปใช้ได้นะครับ
อ่า โอเค
เออ พูดถึงเรื่องการเลือกหาไปใช้นะครับ เราก็เหมือนเดิมสั่งในไลน์นะครับ
อืม ตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าของที่เป็นของใหม่แบบนี้เราจะสั่งผ่านไลน์เท่านั้น
ใช่แล้ว
สั่งผ่านไลน์สวิตเคมแต่เป็นแบรนด์ของ Entrance เหมือนเดิม
ใช่แล้วครับ
วิธีการสั่งนะครับ ผมจะให้นี่ขึ้นไว้เลยว่าวิธีการสั่งยังไง แล้วก็กดเข้าไปที่ไลน์แล้วก็กดเข้าไปที่ช็อปของ ไลน์ แล้วก็ไปคลิกคลิกสั่งแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดของพวกเรา
ครับผม
เหมือนเดิมส่วนลดมันจะมีให้ใส่ส่วนลดคุณใส่เข้าไปเลยจะเป็นโค้ดเชต้าหรือว่าโค้ดปั๊มสิบก็ได้
ใช่ ครับผม
มันจะขึ้นว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเราซื้อสองกระปุกสามกระปุกแล้วเราใส่โค้ดของพวกเราไป มันลดเยอะพอสมควรเลยนะ
ครับผม ลดเยอะครับ ถ้าเกิดยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งลดเยอะอีกนะครับผม
ใช่ ใช่ก็อย่าลืมไป support พวกเรา
ครับ
แล้วเราก็จะได้มีกำลังใจมาทำ SARM แบบนี้ต่อไป
ใช่แล้วขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามกันมาตลอดนะครับ
ใช่
ส่วนอันนี้ LGD สี่ศูนย์สามสาม ขวัญใจสายบัคครับ
เออ ของดีก็สุดท้ายอย่าลืมก็อย่าลืมใส่โค้ดของพวกเราดีกว่า
เออของดี
มันได้ทั้งสองฝ่ายคุณก็ได้เราก็ได้
ใช่ครับผม
นั่นแหละเหมือน support ให้เราด้วย
ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้ผมว่าน่าจะ ไขข้อสงสัยใครหลายๆคนเกี่ยวกับ LGD สี่ศูนย์สามสาม แล้ว
ใช่ครับผม
ว่า ใช้ยังไง benefit ของมันคืออะไร แล้วก็เอฟเฟกต์มันมีอะไรบ้าง
ใช่
ก็ลองไปเลือกจัด stack กันได้
ครับผม
นะครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าไว้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อๆไปว่าเราจะทำ SARM ตัวไหนต่อ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ครับ
Do you think I'm crazy? I've done all this before. I'm waiting for the right time to change this even more. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear.